ปลาครับ ปิ้งปลาครับ ปลาเล็บเนี่ย ปลาญี่ปุ่นครับ ปลาญี่ปุ่น ปลายามะ ยามะอีหยังดอก โอ้ย ลืมชื่อมัน
これが任天堂スイッチです。
อืม มันสิมาโซ่กัน
せーの。
どうもこんにちは。
です。
มากินข้าวครับ พรวิสกี้ครับมื้อนี้
今日はチャーハンを食べていきます。
โอ้โห なんか変だな。ちょっと待って。
でも大丈夫でしょ。
大丈夫？ ให้ลูกชายเฮียก่อน <laughs> ไปกินข้าวกันครับมื้อนี้ เดี๋ยว
食べていい？
เบิ่งกับข้าวลูกผมโลด เอาไปเด้ เอาผมก็สิมีเนาะ เนาะ
じゃあまずは人参2つから食べていきます。
ให้ลูกก่อน ให้ลูกก่อน ปิ้งปลา เอา เป็นไง อร่อยไหม
うん。
แซ่บปะ
อร่อย
ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลา โอ้ย ผักก็จะมีครับ ใบไอ้ซำไนครับ ผักบุ้ง นี่แหละครับ นี่ครับ <laughs> ตามมีตามเกิดครับ อยู่ญี่ปุ่นก็ประมาณนี้แหละครับ อ้าว คิวหลีอยู่
คิวหลี
ลูกนี่ 食べて。
大丈夫。
ตำบักหุ่งครับ
もうあるもん、チャーハンに。
ก็อยู่สนุก โอ้ย ตำบักหุ่งกะ
食べよう。
ตอนบักอันหนาวบักแง่เลยครับ มักนี่บักกอกนี่ครับ บักกอกนี่ นี่บักกอก ใจจริงอยากอมเยอะ อ้า ส้มบักกอกนะครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆ เลย ตำบักหุ่งญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้แหละครับ บักหุ่งแบบแข็งๆ กระด้านเนี่ย ส้มบักกอก เดี๋ยว มีปลา ปลา ปิ้งปลาฮะ ปลาญี่ปุ่น อันนี้ชื่อปลาอะไร ปลายามะเนี่ย ลูกก็อยากกินครับ ที่เราไป釣り行った時じゃん。 あの魚だ。おじいちゃんだっけ？
ナマズ？
うん、ナマズじゃねえよ。どこや？うまい。
あ、うまい。あと一口。
うん。
ピンポン、あと一口。
ครับ กินข้าวกับลูกนะครับ มีความสุขที่สุดแล้ว ปลาครับ ปลายามะ 何が山か知らなかったよ、これは。 เดี๋ยวผมกินก่อน
これ以上もういい。
ตาปลาก็ฟาดออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเนี่ย มือใหม่หัดขับครับผม จักสิว่าว่างได้ให้คนมาติดตามช่อง ให้คนมาเบิ่งช่องผมเนี่ย ติดตามเนี่ย แชร์ให้เนี่ย จั่งใดก็กินข้าวกินน้ำครับ เลิกงานมา แบบนี่แหละ แล้วกินแล้วอยากกลับบ้านเฮาแล้วครับ อยู่ญี่ปุ่นกับอยู่กับลูกนี่แหละครับ มีตำบักหุ่งให้ลูกกินบ่เห็นเด้ เนาะ เนาะ เบิ่งมันดู บักเนี่ย ลูกใหญ่เนี่ย น่ะ เป็นไงครับ เป็นไง ลูกชายผม ลูกชายสองตัว โอ้ คอแห้ง เดี๋ยวขอจิบอันน้ำชาญี่ปุ่นก่อนเด้อ บ่พอได้นี่ บ่พอได้นี่ หมกนี่ โอ้ย จั่งซี้แหละครับ เลี้ยงลูกคนลูกหมา พุ้นน่ะ
อร่อยมาก
พุ้นน่ะ บักอันนี้ก็ใส่ไว้นี่ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ คือความสุขครับ ผมเอาจักคำก่อน ปลาญี่ปุ่น ปลาน้ำจืดเนาะครับเนาะ ญี่ปุ่นเขาบ่ค่อยมักกินปลาน้ำจืดดอกครับ ปลาบนภูเขา ปลาไอ้เทิงภูเขาจั่งซี้เนาะครับ ถ้าเป็นปลาน้ำจืดเขากินครับ ปลาคลองเทิงภูเขา
パパ、ピッと野菜何回も落ちてるよ。
何が？
ほら、何回も。
見て。
これで2回目くらい。
うん。うん、うるさいな、ピーベは。 うん。もうแล้วเด้บักเนี่ย กินคักทุกคนนี่ครับ กินผักเนี่ย ตัดผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ก็ปลูกเองนี่ครับ หน้าระเบียงเนี่ย どうした？ คิดฮอดบ้านเนาะครับเนาะ ผมอยู่ญี่ปุ่นจนเก่าแล้วครับ
บ๊ายบาย
ก็คิดฮอดบ้านนี่ดีครับ ผมอยู่ญี่ปุ่นจนเก่าแล้วครับ จนลืมทางกลับบ้านแล้วมั้ย อยากกลับบ้านแล้วนี่ เลยเฮ็ดคลิปนี่ มีคนติดตามผมเนี่ย ว่าเดินทางกลับบ้านมีเงิน กลับไปไหว้พ่อไหว้แม่นี่ เมื่อย ทำงานญี่ปุ่นเมื่อยไหม อยากให้ลูกไปโรงเรียนแหละครับ อยากให้ลูกได้เข้าโรงเรียน ได้มีหมู่มีพวกแหละ ใช่นะไปเลยครับ
パパ、ニンテンドースイッチ見てた。
อืม
見せていい？
อืม บักนี่ก็ไปแล้วนี่ เอาให้อีก เอาให้อีกคำหนึ่ง เผ็ด ไปแล้วครับ เบิ่งมันกินดูนะ เผ็ดอีหลี ลูกกับ ผัดปลาเล็บเนี่ย ปลาญี่ปุ่นครับ ปลาญี่ปุ่น ปลายามะ ยามะอีหยังดอก โอ้ย ลืมชื่อมัน
これがニンテンドースイッチです。
อืม มันสิมาโชว์วันเกิด
じゃあつけますよ。
พ่อกำลังกินนะเนี่ย
ついた。
ยามะอะไรวะแก
ありました。
กระบอกเนี่ย บอกยังไง
アイコンこれです。これですよ、今持ってるゲーム。
นั่นเดี๋ยว ตรงนี้ลูกนี่คัก คักมวยลูกเนี่ย เอามา อันนี้ เอา เอา
仮面の。
เด้ แกล้งกวนหมาผม เอาได้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะ ช่องน้องวิสกี้ครับ ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ สองพ่อลูกครับ พ่อวิสกี้แหละผม เผ็ด เดี๋ยวขอกินโซ่อีกบาดสุดท้ายก่อน พี่น้อง ว่าไหลไอ้ห้าง เอา บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย